ถ้าประชาชนไม่ละทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งประชาชนอย่างไรได้ ได้เป็นแรงบันดาลพระราชฤทัยในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงอุทิศพระองค์ ทรงอุทิศวันเวลา ทรงอุทิศพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมาก ก่อเกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนำความสงบร่มเย็นมาสู่คนไทยตราบจนปัจจุบัน ถ้าประชาชนไม่ละทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งประชาชนอย่างไรได้ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินกลับสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อไปทรงศึกษาต่อ ในช่วงรถพระที่นั่งวิ่งผ่านวัดเบญจมาบพิตรไปดอนเมือง ทรงได้ยินเสียงตะโกนว่า อย่าละทิ้งประชาชน ทรงนึกตอบในพระราชฤทัยที่เป็นประหนึ่งสัญญาแรกที่ทรงให้ไว้กับคนไทยว่า ถ้าประชาชนไม่ละทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งประชาชนอย่างไรได้ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบททั่วทุกภูมิภาค หลากหลายปัญหาได้ปรากฏต่อสายพระเนตร ความยากจนยังคงแทรกซึมอยู่ทั่วทุกหย่อมหญ้า พระองค์ทรงประจักษ์ว่าการพัฒนาคือการทำสงครามกับความยากจน
เดินตามในหลวงเพิ่นเพิ่นตรัสไว้นะ ว่าอยู่แบบพอเพียงกินอย่างพอเพียงอย่าไปฟุ่มเฟือย ประหยัดอดออมไว้เนาะ
ก็ต้องเป็นพระองค์ท่านจริงๆเลยนะเพราะว่าคนในตำบลป้าว่าน้ำหาน้ำที่ไหลมานี่ครับว่าน้ำพระทัยจากในหลวง
ภูมิใจเจ้าที่ในหลวงเปิ้นช่วยให้ ครอบครัวของเจ้าดีขึ้นมาค่ะ ขอบพระคุณป่ออยู่หัวน้ำนาคค่ะเจ้า
คำบอกเล่าความรู้สึกที่ถ่ายทอดจากหัวใจไทยในภูมิภาคต่างๆ เป็นประจักษ์พยานที่แจ่มชัดว่า ตลอดการทรงงานอันยาวนานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมุ่งเน้นการพัฒนาโดยให้ราษฎรเป็นศูนย์กลางและได้รับประโยชน์สูงสุดจนก่อเกิดเป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคครอบคลุมทุกสาขาอาชีพเพื่อราษฎรจะได้ดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ยิ่งกว่านั้นจากการทรงงานในทุกภูมิภาคของประเทศมาอย่างต่อเนื่องทรงตระหนักถึงปัญหาการทำนาทำไร่สมัยใหม่ที่ใช้ต้นทุนสูงปัญหาพื้นที่เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมได้ถูกใช้ไปเกือบหมด ทำให้เกิดการรุกป่าและการใช้ที่ดินอย่างไม่ถูกวิธีจนเกิดความเสื่อมโทรมล้วนเป็นปัญหาเรื้อรังของการพัฒนาเกษตรกรรมแบบยั่งยืน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระประสบการณ์พระองค์ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่อันเป็นรูปแบบการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำอย่างเป็นสัดส่วนรวมทั้งการทำเกษตรผสมผสานให้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นผลให้เกษตรกรมากมายปรับเปลี่ยนมาสู่หนทางการสร้างชีวิตอย่างยั่งยืน อีกทั้งพระมหากรุณาธิคุณในการจัดตั้งธนาคารข้าวและธนาคารโคกระบือได้ช่วยรักษาวิธีการทำนาแบบดั้งเดิมและเป็นหนทางให้เกษตรกรในภูมิภาคต่างๆของประเทศซึ่งรวมกลุ่มดำเนินตามแนวพระราชดำริสามารถลดปัญหาภาระหนี้สินเลี้ยงชีวิตตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญในการผลิตข้าวคือปัญหาทุ่งข้าวขาดฝนผืนนาขาดน้ำคือโจทย์ชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นคิดค้นวิธีการหาฝนเทียมในท้องฟ้ามานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทรงศึกษาทดลองจนค้นพบวิธีบังคับฝนให้สามารถตกลงบนพื้นที่เป้าหมายได้สำเร็จจนถึงวันนี้ฝนหลวงได้มีส่วนช่วยบันดาลความชุ่มฉ่ำให้ผืนนาแห้งแล้ง ยิ่งกว่านั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรากตรำพระวรกายเสด็จพระราชดำเนินไปบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเสียในทุกภูมิภาค และชัยชนะของปัญหาดินที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีนี้ก็ได้เป็นต้นแบบของการใช้หญ้าแฝกในการฟื้นฟูเนื้อดินให้กลับมาเพาะปลูกได้ซึ่งได้ขยายผลออกไปในหลายพื้นที่ของประเทศจึงได้รับการยกย่องการถวายรางวัลระดับโลกว่าเป็นผู้ที่ชะลอการพังทลายของดินและในวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ปวงชนชาวไทยก็ได้ร่วมชื่นชมและปลื้มปิติในพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์พัฒนาดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติทั่วโลกได้เดินทางมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลพระบรมราชานุญาตพระองค์ได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์เพื่อมนุษยธรรมสดุดีพระเกียรติคุณพระองค์แรกของโลกยิ่งกว่านั้นสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ห้าธันวาคมเป็นวันดินโลกและกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีดินสากลตามรอยปฏิพีใต้ธุลีพระบาทนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมอีกด้วย และวันนี้นะคะได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าแนวคิดทฤษฎีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของไทยคือองค์ความรู้ที่ทำให้ปวงสงนิกรชาวไทยได้ยึดมั่นในความมั่นคงในการประกอบอาชีพยึดมั่นในความมั่นคงของความเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสวัสดีค่ะ